สวัสดีครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยกับบรรยากาศตอนประมาณบ่าย 2 โมงครับ ตอนนี้ผมอยู่ในไร่ แล้วก็จะมีที่เลี้ยงวัวเยอะแยะครับ นี่ หมอน ตุ๊กตา ตรงนี้น่าจะเคยเป็นห้องครัวนะครับ ประตูครับ ขออนุญาตนะครับผม สาธุเจ้าที่เจ้าทางขออนุญาตถ่ายทำคลิปหากทำอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสาธุ อุ้ย ต่างเคยติดเหล็กดัด เขียนอะไรไว้นะครับ สถานี นี่ห้องนอนครับ มีตุ๊กตาอยู่เช่นกัน เนื่องจากว่าเห็นตุ๊กตาอยู่หลายตัว ส่วนตรงนี้ สวัสดีครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยกับบรรยากาศตอนประมาณบ่าย 2 โมงครับ ตอนนี้ผมอยู่ในไร่ แล้วก็จะมีที่เลี้ยงวัวเยอะแยะครับ แล้วก็ผมก็ได้มาเห็นบ้านร้างโดยบังเอิญครับ ทางเข้ามาก็จะเป็นดิน เป็นดินเหมือนดินในไร่ครับ นี่ครับผมบรรยากาศ บ้านหลังนี้ครับ เป็นหลังเล็กๆพอประมาณ ไม่ถึงกับว่าใหญ่มาก สภาพโดยรอบทั่วไปเป็นป่าละเมาะครับ ขออภัยเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ขออนุญาตถ่ายทำคลิป เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนทั่วๆไปที่เข้ามาดู บ้านหลังนี้ก็อาจจะเคยเป็นที่อยู่อาศัย เคยเป็นที่มีความสุข แต่ก็ไม่ทราบสาเหตุของการรกร้างว่างเปล่า เนื่องจากว่าบางครั้งเข้ามาดูโดยบังเอิญ มาเห็นโดยบังเอิญ อาจจะไม่ทราบข้อมูลที่มาที่ไปครับ เคยเป็นรั้ว ลวดหนาม บ้าน เป็นหลังคา กระเบื้องครับ น่าจะประมาณแค่ห้องนอนเดียว สภาพโดยทั่วไปก็ รกร้างว่างเปล่าครับ นี่ หมอน ตุ๊กตา ตรงนี้น่าจะเคยเป็น ห้องครัวนะครับ ประตูครับ ขออนุญาตนะครับผม สาธุเจ้าที่เจ้าทางขออนุญาตถ่ายทำคลิปหาก ทำอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสาธุ อุ๊ย ห้องครัวเก่าครับ แล้วก็มี ห้องน้ำนอกบ้าน แปลกเหมือนกันนะครับผมว่าบ้าน ความจริงก็ น่าอยู่ แต่ว่าบ้านต่างจังหวัดส่วนมาก จะไม่มีการฉาบ นี่แมลงหวี่ครับ บริเวณรอบบ้าน หน้าต่างเคยติดเหล็กดัด เขียนอะไรไว้นะครับ สถานี นี่ห้องนอนครับ มีตุ๊กตาอยู่เช่นกัน ฝ้าก็ ทะลุลงมาประตู โดนรื้อทิ้ง อันนี้ เป็นห้องรับแขก ก็จะเขียนเบอร์โทรเต็มไปหมดครับ บ้านนี้น่าจะมีเด็ก เนื่องจากว่าเห็นตุ๊กตาอยู่หลายตัว ส่วนตรงนี้ เป็นห้องน้ำ ภายในบ้าน ห้องสุขาก็ไม่ได้อาบน้ำห้องสุขาอย่างเดียว ตรงนี้ก็ เป็นที่ ตุ่ม ไว้สำหรับ ตุ่มรับน้ำ แต่ถ้าหน้าฝนตกถี่กว่านี้ ก็น่าที่จะ รกขึ้นมากครับ แต่ขออย่าให้เป็นแหล่งมั่วสุม นี่คือทางเข้าบ้าน ก็เลยปล่อยให้รกครับ อุ้ย ตุ๊กแกเข้าไปในนี้ ประตูหน้าต่างเหล็กดัด นี่ขนาดกลางวันนะครับผม ขออนุญาตถ่ายทำคลิป แต่เราก็จะไม่ทำให้ ทุกอย่างเสียหาย ให้เป็นสภาพ คงเหมือนเดิม ท่านผู้ชมรู้สึกว่าบ้านหลังนี้เป็น ยังไงบ้างครับ บ้านชั้นเดียว และกระทัดรัดน่าอยู่แต่ว่า ปล่อยให้เป็น บ้านร้างนะครับ จะเดินเข้าไปข้างในอีกรอบครับ ถ่ายยาวๆไปด้วยกันครับ เหมือนจะ ทุบวงกบไปขายทุบประตูหน้าต่างไปขาย หรือยังไงครับ นี่ ผมเดินเข้ามาจากประตูฝั่งนี้ แต่เราก็ ปิดไว้ให้เขาเหมือนเดิมครับ ฝั่งนี้ เป็นผนัง เหมือนบ้านอีกหลังนะครับ แต่ว่าเจอต้นมะขาม ขึ้นตรงกลาง หลังนั้นก็น่าจะปล่อยทิ้งไว้นานครับไม่น่าจะ เพิ่งล้างเนื่องจากว่าดูสภาพต้นมะขามขึ้นแล้ว ต้นมะขามนี่ก็น่าจะประมาณ 5-6 ปีขึ้นครับ เนื้อที่ก็ อยู่ในเนื้อที่เป็นสัดส่วน ประมาณ 1 ไร่ครับ นี่ ไปจบตรงนั้นเข้ามาตรงนี้ อยู่ในเนื้อที่บ้านประมาณ1 ไร่ เพราะว่าเขามีรั้วรอบขอบชิดนะครับ ว่าไปแล้วแต่ว่าสาเหตุว่าทำไมถึงปล่อยร้าง แล้วก็มีตุ๊กตาของเด็กเยอะ น่าจะเป็นมีเด็ก เคยอยู่ในบ้านหลังนี้ ยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทำคลิปสิ่งใหม่ๆครับผมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ